พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาด
งานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลย
ภาพที่มันดูเป็นเจ๊เจ้าของตลาดมันโดนทวงหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มีแต่หนี้บัตรเครดิต ยี่สิบใบ
ตกงานค่ะ แถมตกงานตอนท้องแก่ แปด เดือน
ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะ อีมีรายได้หกหลักเป็นต้นมา
ปลดหนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะ ยี่สิบใบ สองล้านบาทค่ะ
สี่เดือนแรกในระบบ Fulfillment ของฝนนะ ได้เงินแสนแล้วค่ะทุกคน
สองปีครึ่งค่ะ ได้เบนซ์ เอส แอล เค ฟรีๆเลย หนึ่งคันค่ะ เป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิต
วันนี้สามารถพลิกชีวิตเด็กเสิร์ฟธรรมดาคนคนหนึ่งได้ และที่สำคัญยังสามารถทำให้เบียร์มีเงินเก็บเจ็ดหลัก
สามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ ปี
ปุยฝ้ายสามารถสร้างรายได้นะคะ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ ต่อหนึ่งเดือน
ถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีอ่ะถึงจะได้รถเบนซ์
จากแม่ทีมรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีมรถเบนซ์แล้วนะคะ